ยังทันได้พ้อหัวเด้อจ้า กำลังค้นอยู่จ้า กำลังหา กำลังหามันเด้อค่ะพี่น้อง
อ๋อ พี่ พี่เด้อ พี่ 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 สาวกิโลน้อย งาม
กำลังค้นหา พาลูกพาหลานเขาหาความมัน
โอ้ นี่เด้ คือว่าบ่ได้ ได้อยู่ตัวนี้
จะได้อยู่นี่ละ เที่ยก็บ่เห็นหุงเด้อจ้า เช้าหาเอา
คือ
เห็นหมู่มาก็อยากมานำหมู่ซื่อๆ
เอา ห้อยแล้วทางพุ่น
ทางอ้อยทางอีกสิ
มันโด่งนะตรงนั้น แต่มดงามเต็มเลยยาย
ขึ้นแล้ว นี่เป็นหลักกิโลใหญ่อย่างเดียว ใช่
โหดอยู่ผู้เดียว
อะไรก็ต้องกิน
ฮะ เอา เอา อีหยังล่ะ
มด
มดบ่ เอา มดหรืออีหยัง มดหรือเห็นมัน
เห็นมันเจ้าส่ง
บ่
มันว่ามันเห็นมัน
โอ้ ทางพุ่น อัน ว่า เอ้า ไปผิดทางเหรอบัดนี้ พ้อมันแล้วว่าซั่นทางพี้ก็ได้ โอ้ย พ้อโอ้ย
โคตรอีหลี มันบ่ธรรมดาเลย เบิ่ง
พุ่นน่ะ
พี่หนึ่ง พี่ไล่เลย หนึ่ง สอง สาม เบิ่งพี่
พุ่นน่ะ
เออ มาเบิ่ง
ป้า ทางพุ่น
หัวมันไหม
ป้าด พ้อดงมันจ้า พุ่นน่ะ
เออ นี่เบิ่งสองหัวนี่ติ
ป้า หัวใหญ่คัก โอ้สะออน
งานมัน
สะออน
เป็นหัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ่นน่ะ โอ้
เอาขวานมา นี่
พู้นน่ะ อุ้ย
โอ้ย
หลักกิโล เสากิโลพอนี้นี่
เอาข้างในก็แม่นตัวนี้
ว่าแต่เจ้าของเสากิโลหลาย ของเพิ่นให้ใหญ่
เออ ดีแตกเลย
อ้าว หลาย หลายคัก
โอ้ย แตกแล้วเนาะ
โอ้ย
นี่มันอีกเลยข้างในเลย นี่ไม่สองอะไรนี่
โอ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มาเบิ่งแหน่เป็นหยัง เว้ย พุ่นน่ะ
โอ้ แต่ว่าสูงก็หมดงามบางอย่างครับ
อุ้ย หัวบักใหญ่จ้า พุ่นน่ะ
ใหญ่เลย
เหลืออีกหัวหนึ่งพุ่นน่ะ
น้ำกันนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยกะ